แสงอาทิตย์ส่องผ่านม่านไม้ไผ่ มิซากินั่งเขียนจดหมาย เธอยิ้มเบาๆ และผูกริบบิ้นสีฟ้าไว้ที่ซอง
ก่อนรถไฟจะออก มิซากิยื่นจดหมายให้ฮารุโตะ พร้อมบอกว่าเราจะเขียนถึงกันทุกสัปดาห์นะ แล้วรถไฟก็เคลื่อนออกช้าๆ
มิซากินั่งมองตู้ไปรษณีย์สีแดงหน้าศาลเจ้า ระฆังลมดังติ้ง เบาๆทุกครั้งที่เธอคิดถึงเขา
มิซากิกอดจดหมายแน่นกลางสายฝน น้ำตาไหลปนหยาดฝน เธอภาวนาให้จดหมายฉบับนี้ไปถึงหัวใจของเขา
ปีแล้วปีเล่า ฮารุโตะยังคงเขียนจดหมายถึงมิซากิ เขาเพียงหวังว่าเธอยังรับรู้จากปลายหมึกนั้น
บุรุษไปรษณีย์วัยชรา วางกล่องพัสดุหน้าบ้านไม้เก่าของมิซากิ เขายิ้มอ่อนและหันกลับโดยไม่เคยมองเข้าไปข้างใน
เธอเปิดกล่องไม้เก่า พบจดหมายมากมายผูกด้วยริบบิ้นสีฟ้า น้ำตาคลอเมื่อเห็นชื่อของตัวเองบนทุกซอง เขียนด้วยลายมือของฮารุโตะ สายฝนคืนนั้น เธอล้มลงพร้อมจดหมายในมือ ฮารุโตะคุกเข่าข้างเธอ น้ำตาไหลปนฝน คืนที่เขาไม่เคยลืมตลอดชีวิต
ฮารุโตะวัยชราในชุดบุรุษไปรษณีย์เขียนจดหมายด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน เขายังคงเขียนด้วยหัวใจ ให้ผู้หญิงคนเดิมที่เขาไม่เคยลืม
บางครั้ง ความรักไม่ได้วัดกันที่ปลายทาง แต่คือการได้ส่งต่อความรู้สึก แม้จะไม่มีวันได้รับคำตอบกลับมาเลยก็ตาม เพราะจดหมายทุกฉบับ คือส่วนหนึ่งของหัวใจ ที่เราได้ฝากไว้กับใครบางคน ตลอดกาล Sometimes love isn't measured by the reply. It's found in the courage to keep sending your heart even when no one answers. Every letter we write carries a piece of our heart, a piece that will always belong to someone, somewhere.